เช่นเพลงเคิร์ม
ไม่เอาเปิดเพลงเดี๋ยวโดนไอ้นี่ลาย ร้องเองเลย ถ้าเราร้องเราจะโดนบล็อกเรื่องเสียงไหม
ถ้าเราลองเพราะเราก็อาจจะโดน
อุ้ย <laughs> อย่างนั้นเลยคือร้องเหมือนต้นฉบับขนาดนั้นใช่ไหม
เฮ้ยลูกอะไรแดง
แต่ว่า คิดได้
ฟังเพลงเดี๋ยวพี่วัน
ๆมะเขือเทศเหรอ เออมะเขือเทศเบอร์เกอร์
โอ้ย
อย่ามาเต้นเด้พรุ่งนี้แข่งเสร็จเต้นก่อนเด้อจะเป็นบทเพลง
เหนื่อย บอกไม่ถูก เป็นไงบ้างคะ คนทางบ้านเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยคนทางบ้านอ่ะขอเสียงคนทางบ้านหน่อยอ่ะส่ง
คนทางบ้านเป็นไงบ้างคะขอเสียงหน่อยค่ะ
อ่า
เช็คเรตติ้งหน่อยค่ะ คนทางบ้านว่าไงบ้างคะ
ไม่ดัง เขาก็เก่งมากมีเก่งมากนะคะมีชมเก่งมากนะคะ
มากเลยนะคะที่เชียร์นะคะแล้วก็ที่กรี๊ดลูกเลยนะคะ
เออแน
วันนี้เซตแต่ละลูกก็อยากจะกรี๊ดมา
ล่าสุดน้องน้องน้องถามว่าพี่แนนเป็นยังไงบ้าง
พี่แนนโอเคค่ะปลอดภัยค่ะไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะเดี๋ยวทางโรงพยาบาลเขาขอเช็คแบบละเอียดอีกนิดนึงว่าแบบว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เห็นคนบอกว่าก็ส่งข่าวมาคร่าวๆว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก
โอเคนะคะ
น่าจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบว่า อารมณ์เหมือนเล่นห้องน้ำอะค่ะแล้วก็เอ็นคิดนิดนึงอะไรอย่างงี้ แต่ว่าแนนจะทำได้อย่างนั้นยิ้มสวยๆหายใจลึกๆยิ้มสวยสวยสวยอยู่แล้วสวยจะไม่เจ็บ
เออเออ โอเค อ่า อัปเดตอาการแนนนะคะอัปเดตอาการกัปตันเป็นไงคะ
ตอนนี้รู้สึกเหมือนแบบ
นี้
เหมือนอารมณ์เหมือนโดนกระซวกปอดไปแล้ว
เรายังไม่แพ้จนกว่าจะผื่นขึ้น
<laughs> เอ้ยแต่หลายๆคนเขาชมนะเราเก่งแล้ว
แบบมันแบบ มีอะไรมายุบอย่างเงี้ยคือเก่งไม่ได้แล้วอ่ะคือหนูว่าทุกคนอ่ะคือพยายามที่สุดมากๆแล้วก็
เรายังไม่แพ้จนกว่าจะผื่นขึ้น
เหมือนกับทุกคนช่วยอย่างที่เห็นในจอมันออกไปจริงๆมันทั้งมีทั้งแบบ ขำตัวเองขำเขาส่วนมากขำตัวเองมากกว่าว่าแบบ เออ คือมันเป็นการที่แบบแต่ละต่างคนต่างแบบภูมิใจกันอันเนี้ยจริงๆคือบางคนอาจจะแบบดูสีหน้าเคร่งเครียดหรอเราไม่ได้เครียดแต่คือเรากำลังรู้สึกว่าเหมือนกำลัง control ให้มันอยู่ในเกมให้มันอยู่ในเกมหมายความว่าไม่ได้หลุดออกไปคือ
อืม
ให้แบบเขาเรียกพละกำลังดีกว่าพูดอย่างนี้ energy ให้มันอยู่ในเกมให้มันแบบต่อเนื่องให้ไม่ใช่แบบอย่างนี้อย่างนี้ซึ่
อืม เรียนรู้อะไรได้เยอะ
งมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นเหมือนขับรถมันแล้วก็แบบโดดคลื่นอ่ะโดดลูกละนาดเดี๋ยวนึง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 อย่างเงี้ย
อื ม อืม ได้อะไรเยอะนะอันเนี้ยพี่ว่าได้อะไรเยอะเกมเนี้ย
จริง ค่ะ ได้เยอะมาก
ได้ต่อสู้กับความเหนื่อยล้า
กำไรล้วนเลยอ่ะแบบ ว่าอ่ะ ได้กำไรมากบอกเลยว่าแบบเล่นกันขนาดนี้คือ ก็ให้ รู้ไปเลยว่าเออฉันก็ถึงฉันจะไม่แบบ ไม่ไหวอ่ะเธอก็ไม่ได้ชนะฉันง่ายๆนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้เลยว่านะตอนเนี้ยคือ
อ่า
ต่อให้แบบถ้าไม่เต็มจริงๆอ่ะชนะเรายากมากเอาจริง
อ่า
แล้วเราแพ้วันเนี้ยหนูภูมิใจมากเพราะว่าหนูรู้สึกว่าต่อให้หนูแพ้อ่ะหนูก็ได้มาแต้มหนึ่งอ่ะหนูก็มี 6 แต้มเต็มอ่ะ
อืม
แต่หนูชนะ2 ครั้งอ่ะแพ้ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูก็รู้สึกว่าหนูไม่ได้แพ้นะ
อ่าโอเค
วันเนี้ยเอาจริงหนูไม่ได้แบบว่า ทุกคนอ่ะไม่ชอบว่าแบบตอบแบบมั่นๆนะ
อืมใช่ใช่หนูเพราะว่าหนูมั่นใจ
แต่มันเรื่องจริงนะ มันเรื่องจริงมันเรื่องจริงเพราะว่าเขาเราเล่นกัน5 เซตอะ แต่เขาว่าเปลี่ยนคนหมดมืออะแต่เราอะไม่ได้เปลี่ยนเลยคือไม่ได้บอกว่าไม่เปลี่ยนไม่ใช้น้องๆก็สดพร้อมที่จะ โตในชาติมากซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสนามต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นอันเนี้ย ซึ่ง ทุกคนอะแฟนคลับเดายาก ตั้งแต่แมตช์แรกละ เล่นยังไง มาแมตช์สองเล่นยังไงมาแมตช์สามเล่นยังไงอีกนะทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย ทำไมเล่นแบบนี้แล้วก็ไม่ชอบเลยอันเนี้ยหนูพูดนะตรงไลฟ์นี้ให้รู้ไว้เลยว่า เราอะเล่นกันแบบจริงๆเรามี target ในการเล่นออกจริงๆเราจะเหมือนแบบ บอลไม่เข้าเราก็ต้องเล่นต้องบังคับให้ตีบังคับให้อย่างเงี้ยคือถ้ามันเป็น target ที่มอบให้แล้วเน็ตให้บางทีไม่ใช่ตัวเซตของบอลเราสังเกตไหมคะจึ๊ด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 อย่างเงี้ยคือมันเป็น target ไม่ตกใจอุ้ยเซตแค่นี้ก็ตีไม่ได้แต่เนี้ยมันมีบางจังหวะที่เพื่อนก็ตีไม่ได้จริงๆเพราะว่า เซตเตี้ยไปจริงๆหมดแรงแล้วอันนี้
อืมโอเค
so sorry นะอะไรเงี้ยแต่ว่า
มีมี มีคนถามว่าพี่แป้นเป็นไง
พี่แป้นหนอพี่แป้นเป็นตะคริว
<laughs>
พี่แป้นเป็นตะคริวเพราะว่ามันจังหวะนั้นนะคือมันเป็นการทับกันแล้วเก่งตัวเพื่อที่ under ข้ามไปแล้วพอเก่งปุ๊บตะคริวน่าจะขึ้นจังหวะที่เก่งแล้วพอตกลงมาปุ๊บ ตกแรงนะพี่แป้นเขาตกแบบไม่มีอะไร save อะข้างล่างคือก็ไม่ได้ save ตัวเองด้วยแล้วก็ เพราะว่าเป็นตะคริวค่ะก็เลยลงตรงๆนี้เลยตบ ลงพื้นแบบตบเลยตรงนั้นอะถ้าใครไม่ฟัง
อืม อืม
sound ดีๆก็จะไม่ได้ยินนะแต่นะตอนนั้นตบตบอย่างนี้เลย ไอเซตแล้วล้มนี่ก็คือหนูก็จะเป็นตะคริวแต่ ประมาณแต้ม11-9มั้ง ให้บีมตีอ่ะ
อืม
โดนเซตไปแล้วเลยหายตัวลงมานะกำลังจะเป็นตะคริวแล้วเลยรู้สึกแบบ นิดนึง นิดเดียว
โอเค
แต้ม
วันนี้มีน้องหลายคนได้โอกาสลงด้วยอย่างน้องตาล
ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีใช่ต้องให้น้องพูดเพราะว่าน้องอยากลงหนูก็อยากให้น้องลงวันนี้เอาจริง
อ่า ตาลได้มีโอกาสสัมผัสเกมใหญ่ ตาลเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่า วันนี้หนูได้อะไรหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ได้ทั้งแบบ เรื่อง การเล่นของเราแล้วก็ระบบการเล่นของเขาแล้วก็ข้อผิดพลาดของหนูด้วย
อืม
รู้สึกว่าวันนี้หนูทำเต็มที่แล้วแต่มีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่หนูจะต้องไปเก็บรายละเอียดทีหลังก็เชื่อว่าพรุ่งนี้หนูจะทำได้เหมือนเดิม
อืม อ่า
สู้ค่ะ
ซื้อค่ะ โมพี่ก็เห็นหนูอยู่ในสนามวันนี้พอสมควรเลยนะเยอะกว่าทุกเกม
ก็เป็นเกมแรกที่ได้ลง
อืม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 
ก็
รู้สึกว่ารู้สึกดีที่ได้ลงไปค่ะแล้วลงไปก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็รู้สึกว่าการมองอยู่ข้างนอกกับการลงไปทำมันก็คนละความรู้สึกก็รู้สึกดีที่วันนี้ได้มีโอกาสลงไป
อือฮึ หลายๆแต้มเราเสียดายหลายๆอย่างที่เราแบบถ้ามีโอกาสเนาะเราต้องทำให้ดีกว่านี้อะไรแบบนั้นไหม
ไม่นะคะหนูรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นแล้วหนูก็รู้สึกว่า หนูก็ให้อภัยตัวเอง
อืม
ด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ผิดพลาดกันได้แล้วก็การผิดพลาดมันก็คือการที่เราลงมือทำอะไรสักอย่างก็ดีกว่าไม่ได้ลงมือทำ
อ่าโอเค เลิศ เป็นทัศนคติที่ดีนะคะ คนนี้นะเป็นอีกคนหนึ่งที่ มีไอ้นี่เยอะมาก มีแฟนคลับเยอะมาก
โอ้ยขอบคุณนะคะ
จนพี่ต้องเป็นไงบ้างเกมนี้โอ้โหสามเกมหนักหนักหมดทุกเกม
เกมนี้ เกมนี้เป็นแบบกราฟการเล่นเป็นแบบนี้ <laughs> เพราะว่าเหมือนวันที่เจอเซอร์เบียค่ะคือแบบเหนื่อยมากเพราะว่าเราต้องขึ้นบล็อกขึ้นบล็อกก็คือแบบใส่200เลยไม่ใช่100ขึ้นบล็อกขึ้นตีอะไรเงี้ยเราใช้แรงเยอะมากแล้ว เหมือน รู้สึกว่ายัง recovery ไม่พอขนาดได้พักไปหนึ่งวันแล้วนะก็ยังแบบวันนี้มาก็คือล้ามาก
อืมอืมอืม
เซตแรกคือแบบแขนขาสั่นแบบเอ้ย
เนาะ
ใช่ค่ะก็คือแบบ พยายามกระตุ้นตัวเองเติมเกลือแร่เติม energy gel เติมทุกอย่างเติมกล้วยเติม snack มีอะไรก็กินมาให้หมดเซตสองก็เริ่มดีขึ้นเซตสามก็คือแบบเออแรงเริ่มมาแล้ว เซตสี่ก็เริ่มมาเซตห้าเริ่มแบบโอเคเอาวะ
เออ
เอาวะเอาให้ได้
ทำให้รู้เลยเนาะว่าร่างกายมัน ถ้ามัน
ใช่เหมือนเราใช้แรงเยอะมากกับการที่เล่นกับฝรั่งเนี่ยพอเขาตัวสูงเราต้อง
สองเท่าสองเท่า
ทำใช่สองสามเท่าเราต้องโดดให้ได้มากกว่าเขาแต่เขาคือแบบ อุ้ยอะไรอะ เราคือแบบ กระโดดเต็มที่มากเขาแค่แบบกระโดดนิดเดียวเขาก็แบบสูงแล้วอะ
เออ เออ
ก็คือแบบเกมนี้ก็คือเป็นบทเรียนที่ดีมากค่ะที่เราแบบ แพ้วันนี้คือเราได้รู้ว่า เราต้องต่อสู้กับอะไรบ้างมีความเหนื่อยล้าเข้ามาด้วยเราก็ต้องดูตัวเองแล้วว่าเราผิดพลาดตรงไหนแล้วก็ต้องแก้ไขตรงไหน
ขอบคุณมากนะคะน้องเอฟอ่ะ มาทำให้
สู้ต่อไปค่ะ
สู้ต่อไป <laughs> สู้ต่อไปค่ะ ยังอีกไกลเนาะ
ยังอีกไกลค่ะนี่เพิ่งสนามแรก
<laughs> ละเราก็ใกล้ถึงที่พักเราแล้วนะคะเมื่อกี้กรีดการ์ดอะไรกันก็ไม่รู้
ก็คือฝั่งใช่ไหม คนนี้ก็คือ
พร้อมไหมสาวน้อย
ประมาณ ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้เชื่อมกันไงพอเสร็จ ก็
พร้อมไหมสาวน้อย สักนิดพร้อมไหมคะสักนิดหนึ่ง
อะไรเหรอคะ
สักนิดหนึ่งพร้อมไหมคะ พูดถึงเกมนี้ให้แฟนๆได้ทราบกันนิดหนึ่งกับเรารู้สึกไงครับ
เกมนี้ก็หนูเชื่อเลยว่าแฟนๆทุกคน ต้องมียาต้องพกยาดมกันบ้างนะคะ
มากกว่าเซอร์เบียอีก
ทุกคนก็คงแบบคงลุ้นคงอะไรกันก็คงเป็นเกมที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ แต่ก็ เราอาจจะแบบ แพ้ไปในวันนี้นะคะ แต่ว่า สำหรับหนูก็ เราเต็มที่แล้วอะเราก็ไม่ได้เสียใจอะไรมากแต่ว่ามันแค่เสียดายเนาะมันเหมือนแพ้เขาแค่แบบ2แต้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เสียดายนิดนึง
โอเคขอบคุณ เสียดายนะคะเสียดาย แต่ไม่เสียใจนะคะก็ถึงที่พักแล้วนะคะเดี๋ยวให้น้องๆได้พักผ่อน นะคะแล้วก็พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งนัดกับจีนที่สนามแห่งนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย อันนี้กระเป๋าใครนะคะน้องเมย์อย่าลืม
เฮ้ยขอโทษค่ะ
ไม่โดนค่ะ
วันนี้นักกีฬาหน้าตาไม่ค่อย
ไม่ค่อยสเบย
ดาด้าจำนาเพียวได้หรือเปล่าคะ
<laughs>
จำได้ไหมเนี่ย ดาด้าคนสวยคิดถึงนาเพียวไหม
ก็
ดาด้าสบายดีไหมคะ
เพียวแป้นนะคะ
คิดถึงจังเลยเป็นสาว
เพียวแป้นแบกกันเพียวแบกแป้นขึ้นหลัง
ได้เชียร์นะเพียวหรือเปล่า ได้เชียร์นะเพียวแข่งหรือเปล่าคะ
เหรอ
ระวังรถนะเพียว
ได้เชียร์หรือเปล่าคะเมื่อกี้ อ๋อก็เลยไม่ได้เชียร์ใช่ไหม โอ้ยแล้วได้เซิร์ฟสเก็ตสนุกไหมคะ
สนุกแนนเป็นยังไงนะคะคน
อุ้ยสอนนะ
ที่ไม่ได้ฟังช่วงแรกๆนะคะล่าสุดน้องแนนก็ ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่ว่ายังไม่กลับมานะคะเพราะว่ายังต้อง รอทำ MRI ให้ชัดเจนนะคะ ส่วนน้องแป้นก็ ไม่น่าจะมีอะไรมากนอกจากตะคริวขึ้นนะคะ เป็นจังหวะเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ นะคะในช่วงนั้น
อุ้ยนี่รถแต่งงานยังไม่ไปเลย
เขารอเจ้าสาวอยู่ด้วยแหละบีม
มาเดี๋ยวเป็นเจ้าสาวให้
เขารอเจ้าสาวอยู่ ก็ มีรถ รอ บ่าวสาวนะคะน่าจะเป็นรถแต่งงาน